ในโลกใบนี้ยังมีสถานที่ที่มนุษย์ธรรมดาไม่กล้าย่างกรายเข้าไป ชนเผ่าที่ไม่เพียงแต่แปลกประหลาด แต่ยังอันตรายถึงชีวิต พวกเขาอยู่ห่างไกลจากโลกภายนอก ปกป้องดินแดนด้วยอาวุธโบราณ และกฎเหล็กที่ไม่อาจฝ่าฝืน นี่คือ 5 ชนเผ่า ที่อันตรายที่สุดในโลก ที่คุณอาจไม่เคยรู้ว่าแค่เดินเข้าไป ก็อาจไม่ได้กลับออกมา อันดับที่ 5 ชนเผ่าเซนติเนลลีส ผู้พิทักษ์เกาะต้องห้าม อาศัยอยู่ที่เกาะเล็กๆ ในมหาสมุทรอินเดีย เป็นส่วนหนึ่งของหมู่เกาะอันดามัน ประเทศอินเดียแม้จะอยู่ภายใต้เขตปกครองของอินเดีย แต่รัฐบาลอินเดียเองยังไม่กล้าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับพื้นที่นี้ เพราะชนเผ่านี้ปฏิเสธทุกการติดต่อจากโลกภายนอก ความเป็นมา ชนเผ่าที่แยกตัวจากโลกมานานกว่า 60,000 ปี นักมานุษยวิทยาเชื่อว่าเซนติเนลีซอเป็นหนึ่งในกลุ่มมนุษย์โบราณดั้งเดิมที่สุดของโลก พวกเขาอาจอาศัยอยู่ในพื้นที่นี้มากว่า 60,000 ปี โดยไม่มีการรับวัฒนธรรมหรือเทคโนโลยีจากภายนอกแม้แต่นิดเดียว กฎเหล็กของเซนติเนลีซอห้ามเข้า ห้ามรุกล้ำ ห้ามติดต่อ ผู้ใดเหยียบแผ่นดินของพวกเขา เท่ากับบุกรุกเป้าหมายที่ต้องกำจัด มีรายงานว่า พวกเขาโจมตีเครื่องบินโดรนและเฮลิคอปเตอร์ที่บินเฉียดเกาะในปี 2006 ชาวประมงสองคนเผลอลอยเรือไปใกล้เกาะถูกฆ่าทันที และในปี 2018 นักเผยแพร่ศาสนาชาวอเมริกันพยายามขึ้นเกาะเพื่อประกาศศาสนา แต่จบชีวิตลงโดยธนู รัฐบาลอินเดียจึงออกกฎหมายห้ามเข้าใกล้เกาะในระยะ 5 กิโลเมตร ใครฝ่าฝืนผิดกฎหมาย อันดับที่ 4 ชนเผ่า โครูโบ นักรบป่าฝนอเมซอน ถิ่นฐานและที่ตั้งชนเผ่าโครูโบ หรือที่รู้จักกันในชื่อคนไม้กระบอง เป็นชนเผ่าพื้นเมืองที่อาศัยอยู่ในป่าฝนอเมซอน ตอนใต้ของบราซิล โดยเฉพาะในรัฐอามาโซนัส และอยู่ภายใต้การดูแลของหน่วยงานภาครัฐบราซิล ที่ชื่อว่า ฟูไน ซึ่งมีหน้าที่คุ้มครองชนเผ่าที่แยกตัวจากโลกภายนอก ชนเผ่านี้ใช้ชีวิตโดยปราศจากเทคโนโลยีและการติดต่อกับโลกสมัยใหม่ พวกเขาดำรงชีพด้วยการล่าสัตว์ หาของป่าและอาศัยอยู่ในชุมชนเล็กๆ ที่ซ่อนตัวในป่าทึบ กฎเหล็กของชนเผ่า สิ่งที่ทำให้โครูโบ ขึ้นชื่อว่าเป็นชนเผ่าอันตรายคือกฎแห่งการปกป้องอาณาเขตด้วยชีวิต พวกเขาไม่ต้อนรับคนแปลกหน้าอย่างเด็ดขาด หากมีผู้บุกรุกพวกเขาจะใช้อาวุธพื้นเมือง เช่นไม้กระบองใหญ่และหอกปลายแหลม เข้าจู่โจมทันที เคยมีประวัติว่าฆ่าผู้บุกรุกหลายรายที่พยายามเข้าพื้นที่ โดยเฉพาะพวกนักสำรวจหรือผู้บุกรุกป่า พวกเขาเชื่อว่าคนภายนอกนำคำสาปหรือโรคร้ายเข้ามาเช่นหวัดไข้หวัดใหญ่ที่เคยฆ่าชีวิตคนในเผ่า ทำไมพวกเขาถึงอันตราย ชนเผ่าโครูโบไม่ได้โหดร้าย โดยธรรมชาติแต่พวกเขาถูกบีบบังคับจากการถูกรุกรานโดยโลกภายนอกมายาวนาน เหตุการณ์ในอดีต เช่นการฆ่าคนจากหน่วยงานรัฐและชาวบ้านที่บุกเข้าไป ทำให้โครูโบเลือกที่จะสู้ก่อนถามทีหลัง ทางการบราซิลจึงตั้งกฎห้ามเข้าใกล้พื้นที่ของโครูโบโดยเด็ดขาด อันดับที่ 3 ชนเผ่ามาชโก ปีโร คือหนึ่งในชนเผ่าที่ถูกขนานนามว่า ลึกลับและอันตรายที่สุดในโลก พวกเขาอาศัยอยู่ในผืนป่าลึกของอเมซอน ในประเทศเปรูโดยเฉพาะบริเวณ อุทยานแห่งชาติมานู ซึ่งเป็นพื้นที่ต้องห้ามและรัฐบาลเปรูเองก็ประกาศห้ามผู้ใดเข้าใกล้ชนเผ่านี้โดยเด็ดขาด ความเป็นมาและถิ่นฐานของมาชโก ปีโร เป็นชนเผ่าในกลุ่มอาราวักที่เลือกแยกตัวออกจากโลกภายนอกมานานหลายร้อยปี ตั้งแต่ยุคล่าอาณานิคม พวกเขาเคยถูกทารุณจากการล่าแรงงานและโรคร้ายที่นำโดยคนต่างถิ่น ชนเผ่านี้จึงเลือกหลบหนีและใช้ชีวิตแบบโดดเดี่ยว ไม่ติดต่อกับโลกภายนอกอีกเลย ปัจจุบันพวกเขาอาศัยอยู่ลึกเข้าไปในป่าอเมซอน ครอบคลุมพื้นที่หลายพันตารางกิโลเมตร และมักย้ายถิ่นฐานบ่อยๆ ตามฤดูกาลและทรัพยากรธรรมชาติ กฎเหล็กที่ไม่อาจละเมิด มีข้อห้ามที่เข้มงวดและนั่นคือเหตุผลที่ทำให้พวกเขาอันตราย ห้ามผู้ใดเข้าใกล้ดินแดนของพวกเขาถือว่าผู้บุกรุกจะถูกโจมตีด้วยอาวุธทันที ห้ามบันทึกภาพหรือวิดีโอโดยไม่ได้รับอนุญาตจากรัฐบาลเปรู เพื่อปกป้องสิทธิของชนเผ่า และห้ามนำของเข้าไปแลกเปลี่ยนหรือมอบให้พวกเขาเพราะอาจนำโรคจากภายนอกเข้าไป และฆ่าชีวิตทั้งเผ่า ห้ามพูดคุยหรือพยายามสื่อสารโดยตรง เพราะการสื่อสารผิดพลาดอาจถูกมองว่าเป็นภัยคุกคาม พวกเขาอันตรายแค่ไหน ไม่ใช่คนป่าเถื่อนแต่พวกเขาพร้อมปกป้องตนเองด้วยความรุนแรงหากรู้สึกถูกคุกคาม มีหลายเหตุการณ์ที่นักท่องเที่ยวหรือชาวบ้านที่อยู่ใกล้แนวเขตถูกโจมตีด้วยลูกดอกอาบพิษจนเสียชีวิต แม้รัฐบาลจะพยายามดูแลอย่างใกล้ชิด แต่ก็มีบ่อยครั้งที่ปรากฏตัวออกมานอกเขตป่า เพื่อมองหาอาหาร หรือแสดงการไม่พอใจต่อผู้บุกรุก และในหลายกรณีพวกเขาไม่ลังเลที่จะโจมตี อันดับที่ 2 ชนเผ่ามูซีนักรบแห่งหุบเขาโอโม ชนเผ่ามูซีอาศัยอยู่ในหุบเขาโอโมตอนใต้ของประเทศ เอธิโอเปียใกล้พรมแดนซูดานและเคนยา พื้นที่ที่พวกเขาอยู่เป็นดินแดนห่างไกล เข้าออกได้ยากและมักถูกตัดขาดจากโลกภายนอก ทำให้วิถีชีวิตของพวกเขาแทบไม่เปลี่ยนแปลงมาหลายศตวรรษ ความเป็นมาและอัตลักษณ์ ชนเผ่ามูซีเป็นที่รู้จักทั่วโลกจากประเพณีการใส่จานริมฝีปาก โดยเฉพาะในเพศหญิงซึ่งเมื่อหญิงสาวถึงวัยเจริญพันธุ์ มักถูกบังคับให้เจาะริมฝีปากกลางและค่อยๆ ขยายให้ใหญ่ขึ้น โดยใส่จานดินเผาเข้าไปเชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์ของความงาม ฐานะและการเติบโตเป็นหญิงเต็มตัว กฎเหล็กและความอันตราย คนแปลกหน้าคือภัยชาวมูซีไม่ไว้วางใจคนนอก ไม่ต้อนรับนักท่องเที่ยวและหากใครบุกรุกโดยไม่ได้รับอนุญาต อาจถูกมองว่าเป็นศัตรูทันที ถืออาวุธเสมอ ผู้ชายในเผ่ามักพกปืนไรเฟิล AK-47 หรืออาวุธโบราณติดตัวไว้ตลอดเวลา ซึ่งได้มาจากการค้าขายหรือสงคราม มีธรรมเนียมการท้าทายที่รุนแรง เช่นพิธีต่อสู้แบบดองกา ใช้ไม้ยาวต่อสู้กันจนเลือดตกยางออกเพื่อแสดงความแข็งแกร่งและได้สิทธิ์เลือกคู่ครอง ผู้หญิงมีสิทธิ์แต่ไม่เสมอภาค แม้ผู้หญิงจะมีบทบาทสำคัญแต่ยังอยู่ภายใต้กฎของผู้นำชาย แล้วพวกเขาอันตรายแค่ไหนสำหรับชาวต่างชาติ หรือผู้ที่ไม่รู้ธรรมเนียม เข้าใกล้โดยไม่เคารพวิถีของพวกเขาอาจเป็นอันตรายถึงชีวิต มีรายงานว่าช่างภาพนักวิจัย หรือแม้แต่นักเดินทางบางราย ถูกขู่ขับไล่หรือทำร้ายร่างกาย เมื่อเข้าไปโดยไม่ได้รับอนุญาต อันดับที่ 1 ชนเผ่าเมนตาไว ผู้อาศัยในเงามืดของป่าลึกอินโดนีเซีย ถิ่นฐานของชนเผ่าเมนตาไว เป็นชนเผ่าพื้นเมืองที่อาศัยอยู่ในหมู่เกาะเมนตาไว ซึ่งตั้งอยู่ทางตะวันตกของเกาะสุมาตราประเทศอินโดนีเซีย พื้นที่หลักที่ชนเผ่านี้อาศัยอยู่คือ เกาะซิบิรูซึ่งเต็มไปด้วยป่าดิบชื้น ที่หนาทึบเป็นภูมิประเทศที่ยากจะเข้าถึง และห่างไกลจากโลกสมัยใหม่ ความเป็นมาและวัฒนธรรม ชนเผ่าเมนตาไวมีประวัติความเป็นมายาวนานกว่า 4,000 ปี พวกเขามีวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมที่ไม่เปลี่ยนแปลงมาหลายชั่วอายุคน พวกเขาเชื่อในวิญญาณธรรมชาติ หรือที่เรียกว่า ซาบูลุงกัน โดยมีความเชื่อว่าทุกสิ่งมีจิตวิญญาณ ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้หินน้ำหรือสัตว์ ร่างกายของชาวเมนตาไวเต็มไปด้วยรอยสัก ซึ่งไม่ได้เป็นแค่ศิลปะแต่เป็นเครื่องหมายของจิตวิญญาณ และการเชื่อมโยงกับธรรมชาติ การตัดฟันหน้าให้แหลมคมก็เป็นอีกหนึ่งพิธีกรรมสำคัญของพวกเขา ซึ่งเชื่อว่าจะทำให้วิญญาณอยู่กับร่างกายได้นานขึ้น วิถีชีวิตและกฎเหล็กที่ไม่อาจละเมิด แม้พวกเขาจะดูสงบและอยู่ร่วมกับธรรมชาติ แต่เมนตาไวมีกฎเหล็กที่แข็งกร้าวและยึดถืออย่างเคร่งครัด 1. ห้ามบุกรุกโดยไม่ได้รับอนุญาต พื้นที่ของชนเผ่าเป็นศักดิ์สิทธิ์ ใครก็ตามที่เข้าไปโดยไม่ได้รับอนุญาตจากหัวหน้าเผ่าอาจถูกมองว่าเป็นผู้รุกราน และเผชิญหน้ากับอาวุธดั้งเดิม เช่นหอกมีดหรือธนูอาบยาพิษ 2. การล่าสัตว์เพื่อยังชีพไม่ใช่เพื่อความบันเทิง ทุกการฆ่าสัตว์ต้องมีพิธีกรรมบูชาวิญญาณไม่เช่นนั้นเชื่อว่าเคราะห์ร้ายจะตามมา 3. คนภายนอกคือภัยคุกคาม ประวัติศาสตร์เต็มไปด้วย กรณีที่ชาวตะวันตกพยายามเข้าไปเปลี่ยนวิถีชีวิตของพวกเขาทำให้เมนตาไวกลายเป็นเผ่าที่ปิดตายจากโลกภายนอก ความอันตรายอยู่ที่ความไม่เข้าใจ ชนเผ่าเมนตาไวไม่ได้กระหายเลือด แต่พวกเขามีระบบปกป้องที่รุนแรงเพื่อรักษาวัฒนธรรมและอัตลักษณ์ของตนเอง ความอันตรายจึงไม่ได้อยู่ที่ความโหดร้ายของเผ่า